เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:08 น.ตำรวจปล่อย27การ์ดม็อบREDEMทนายร้องตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดหวั่นหลักฐานถูกทำลายเชื่อจับกุมโดยมิชอบ 8:26 น.สวนดุสิตโพลเผยคนมองการชุมนุมแตกต่างจากสมัยก่อนมีกระทบกระทั่งมากขึ้นมองรัฐบาลเน้นการจับกุมแกนนำแนะทุกฝ่ายยอมรับความเห็นต่างถอยคนละก้าว 8:41 น.โฆษกกระทรวงการคลังเผยยังไม่สรุปคนละครึ่งเฟส 3ขณะมาตรการเยียวยาข้าราชการชั้นผู้น้อยขอดูข้อมูลก่อนล่าสุด 8:53 น.นิด้าโพลเผยคนยังไม่ตัดสินใจเลือกผู้ว่ากทมคนใหม่แต่ขอเป็นกลุ่มอิสระไม่สังกัดพรรคการเมืองขณะ 22.43% ชอบชัชชาติ 15.51% ชอบจักรทิพย์แนะแก้ปัญหาจราจรและค่าครองชีพ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup